มา ค่ะ ปอมตะ วันนี้จะมาสอนสร้าง ประตูล่องหนนะครับ ก่อนอื่นรอเข้าเกมก่อน ต้องรอ
เตาแก๊สชัดๆเอาล่ะนี่เลยกูมี
เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่าง บ้าน เข้าไม่ได้นี่ พอกดปุ๊บจะเข้าได้
ตัวเล่นเกมอะไรดี
ต้องเตรียมอุปกรณ์ตามนี้ ประตูทางเข้าพรม แล้วก็ รั้วเปิดได้ 3 อย่างนี้ ก่อนอื่นต้องสร้างก่อน สร้างประตูเหมือนประตู หนึ่ง แล้วเจาะด้านล่าง วาง ประตูเปิดได้ แล้วก็วางพรมไว้ข้างบน เท่านี้ก็เสร็จ แล้วก็วางปุ่มด้วยเอาไว้เข้า จะออกก็ต้องกดปุ่มด้วย ให้โดนด้วย กดแล้วรีบออกไปเลย เดี๋ยวมันปิดก่อน เท่านี้ก็เสร็จ บ๊ายบาย